สวัสดีครับ ผมจา SpecPhone นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ที่ผมคิดว่าทุกบ้านในช่วงนี้ที่เราต้องอยู่บ้านกันนะครับ ก็ควรจะต้องมีก็คือ Chromecast with Google TV นะครับ ตัวนี้เป็น Chromecast เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แม้ว่ามันจะเปิดตัวมาสักพักแล้ว แต่ผมว่าช่วงนี้หลายคนตามหามันอยู่นะครับ เพราะว่าการมาของ Disney Plus Hotstar นะครับ การใช้ Chromecast with Google TV ตัวนี้นะครับ จะให้คุณได้ภาพแบบ 4K และที่สำคัญคือราคาที่วางจำหน่ายกันอยู่นะครับ ตอนนี้ผมว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ ไม่เกิน 3,000 บาทก็ได้แล้วนะครับ ว่าแต่การใช้งานจะเป็นอย่างไรและ Chromecast with Google TV จะทำอะไรได้บ้างนั้นนะครับ ไปรับชมจากรีวิวได้เลย ถ้าถามว่า Chromecast with Google TV เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันตรงตัวเลยนะครับหนึ่งก็คือมันมี Chromecast นะครับ Chromecast เนี่ยผมเคยรีวิวเวอร์ชันแรกไว้เมื่อสัก 4 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยหน้าที่ของเขาคือสามารถโยนพวกภาพจากสมาร์ทโฟน Android หรือว่า iPhone นะครับ อย่างเช่นกรณีที่เราดู YouTube หรือว่าเราเล่นเกม เราสามารถ cast ภาพจากสมาร์ทโฟนขึ้นไปบนหน้าจอทีวีใหญ่ได้นะครับ แล้วก็เขาเพิ่มคำว่า with Google TV มานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า Chromecast ตัวนี้มันจะมีระบบปฏิบัติการ Google TV อยู่ข้างในด้วย หรือชื่อเดิมของเขาคือ Android TV นะครับ ปีนี้ Google เปลี่ยนชื่อระบบปฏิบัติการบนทีวีของเขาเป็น Google TV แล้วนะครับ เมื่อเราเสียบตัว Chromecast นะครับเข้ากับทีวีของเราไม่ว่ามันจะเป็น Smart TV หรือจะไม่เป็น Smart TV นะครับ หรือแม้มันจะเป็น Smart TV ยี่ห้ออื่น รุ่นอื่นที่ใช้ระบบปฏิบัติการอื่นก็ตามนะครับ พอเปลี่ยนมาใช้ตัว Chromecast ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นระบบปฏิบัติการ Google TV ในทันทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ในกล่องของเขาเองนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้อีกหนึ่งอย่างคือตัวรีโมทนะครับสำหรับใช้ในการสั่งการเหมือนกับว่าเราใช้ในการควบคุมทีวีนั่นเองนะครับสำหรับตัว Chromecast with Google TV ตัวนี้นะครับ ผมสั่งเครื่องนอกมานะครับจากแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ก็ราคาผมได้มาประมาณ 2,600 บาทนะครับ อันนี้ก็ลองดูราคามันจะสวิงสวิงนะครับ แนะนำว่าถ้าซื้อเนี่ยไม่ควรซื้อในราคาที่เกิน 3,000 บาท แล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่มีประกันศูนย์ไทยนะครับ แต่ความพีคก็คือใต้กล่องของมันเนี่ยจะบอกเลยว่า Design by Google และ Made in Thailand นะครับ เป็นของ Made in Thailand ที่ไม่ขายในประเทศไทยนั่นเองนะครับสำหรับหน้ากล่องของตัว Chromecast with Google TV นะครับก็จะบอกเรื่องของแอปพลิเคชันที่เขารองรับนะครับ ก็เยอะมากๆนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกแอปเนี่ยหลายๆแอปก็หลายคนก็ใช้งานกันนะครับ เริ่มจากตัว YouTube YouTube TV นะครับ Netflix Prime Video ของทาง Amazon นะครับ Spotify สำหรับฟังเพลง มี Disney Plus นะครับ มีในเรื่องของ HBO ก็รองรับด้วย แล้วก็แอปอื่นๆ บางแอปอาจจะไม่รองรับในไทย แต่ว่าตัวนี้ก็รองรับแอปในไทยตั้งเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว AIS Play ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เพราะว่าเขามีตัว Play Store ของตัวทีวีด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับตัวรีโมทของ Chromecast with Google TV เนี่ยมันยังรองรับฟีเจอร์อย่าง Hey Google นะครับในการสั่งการด้วยเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูในขั้นตอนของการรีวิวนะครับ อุปกรณ์ในกล่องของ Chromecast with Google TV นะครับมีทั้งหมดประมาณ 3-4 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือตัวมันเองนะครับ Chromecast with Google TV ตัวนี้ก็ยังคงเน้นความเรียบง่ายเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าจุดเด่นของตัว Chromecast อย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องหาสาย HDMI มาในการเชื่อมต่อมันกับทีวี เพราะว่าตัวนี้มัน built in มาเลยนะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเอา HDMI ตรงนี้ไปจิ้มเข้ากับหลังทีวีของคุณนะครับ ที่รองรับ HDMI ก็จะสามารถใช้งานตัว Chromecast with Google TV ได้ทันทีเลยนะครับ มันก็ตัดปัญหาในเรื่องของคุณภาพของสัญญาณ HDMI ไปนะครับ บางคนซื้อกล่อง Android มาบางทีซื้อสายที่ HDMI เวอร์ชันไม่สูงมาก มันก็ไม่สามารถส่งภาพดีๆได้ ตัวนี้เสียบไปยังไงการันตีภาพมาเป็น 4K แน่นอน กรณีที่ทีวีของคุณรองรับ 4K นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวรีโมทนะครับ แต่นี้ผมค่อนข้างชื่นชอบนะ ตัว รีโมทของ Chromecast เนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่สุดเลยนะครับ มันแถมสิ่งที่มันควรจะแถมมาก็คือตัวถ่านไฟฉายนะครับ ถ่าน 3A ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเกิดแบตมันหมดนะครับ การควบคุมตัวนี้เขาจะควบคุมผ่านบลูทูธแล้วก็มีอินฟราเรดด้วยนะครับ แบบนี้ ถามว่าทำไมต้องมีอินฟราเรดนะครับ เพราะว่ารีโมทตัวนี้เขาจะสามารถใช้ในการควบคุมทีวีของเราได้เลย ไม่ว่าทีวีจะเป็นสมาร์ททีวีหรือไม่ก็ตามนะครับ นอกจากมันจะควบคุมเมนูต่างๆใน Chromecast with Google TV ได้แล้ว มันยังควบคุมทีวีได้ด้วย สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ รายละเอียดที่ตัวรีโมทก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ดีไซน์มีความเป็นมินิมอลสูง ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัว pad สำหรับในการเลือกนะครับ ในการเลื่อน cursor ต่างๆ ตรงกลางเป็นการกดตกลงนะครับ ด้านข้างเป็นปุ่มสำหรับปรับระดับเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับนี่ครับ เห็นไหมนี่ปุ่มกดตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถพูดกับตัว Chromecast with Google TV ได้นะครับ เป็นการใช้คำสั่ง Hey Google หรือว่าเราจะพูด Hey Google ขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกัน มีปุ่มตัดเสียงนะครับ แล้วก็มีทางลัดเข้าสู่ YouTube กับ Netflix มีในเรื่องของการควบคุมต่างๆ อย่างเช่น การกลับมาหน้า Home การกดย้อนกลับนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ตรงนี้สามารถใช้เปิดปิดตัวทีวีได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเลือกซอสต่างๆ ในกรณีที่สมมุติว่าทีวีของเราเนี่ย ต่อ Chromecast with Google TV ไว้ ต่อเครื่องเล่น PlayStation ไว้ เราสามารถกดสลับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวรีโมทมีรายละเอียดแค่นี้นะครับ ดูเรียบง่ายมากๆ เรียกได้ว่า ถ้าใช้ Chromecast with Google TV แล้วนะครับ เราสามารถใช้รีโมทของเขาอันเดียวแทนรีโมทของทีวีได้เลยนะครับ รีโมททีวีไปเก็บก็ได้ ใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ อุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่มันต้องมีแหละ แล้วก็เขาก็ให้มานะครับ ก็คือตัวสายชาร์จนะครับ กับอะแดปเตอร์ นี่นะครับ เป็นสายชาร์จแบบ USB Type C แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เป็น Type A แบบนี้นะครับ ก็เสียบวิธีการใช้งานก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เอาไอ้เจ้าตัวนี้เสียบเข้าหลังทีวี แล้วก็ชาร์จไฟมันผ่านพอร์ต Type C แบบนี้นะครับ ก็ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับสำหรับการติดตั้ง เราถ้าเกิดวางดีๆ เดินสายดีๆ นี่ก็เรียกได้ว่าเนียนไปกับด้านหลังทีวีเลยนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ตัว Chromecast with Google TV ของเขาเนี่ยพอร์ตเชื่อมต่อตรงนี้มันเป็น Type C นะครับ มันเลยสามารถต่อยอดได้อีก ในกรณีที่เราต้องการต่อสายแลนนะครับ บางคนอาจจะมองว่า Wi-Fi ที่บ้านไม่ค่อยเสถียรนะครับ อยากจะต่อสายแลนทำอย่างไร ก็ให้ไปหาตัว USB Type C Hub มานะครับ เพื่อที่จะเสียบเข้าหลังจากตัว Chromecast ตัวนี้ และให้มันแยกมาเป็น Type C 2 พอร์ต พอร์ตหนึ่งเราจะเสียบ พอร์ตชาร์จ เสียบสายชาร์จนะครับ อีกพอร์ตหนึ่งเราก็ไปเสียบตัวสายแลนได้นะครับ นี่ก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้ หรือถ้าเกิดใครต้องการต่อเมาส์คีย์บอร์ดที่เป็น wireless นะครับ ก็ใช้ตัว Type C Hub ตัวนี้แหละครับ ขยายพอร์ตออกมา มันสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงแนะนำตัว Chromecast with Google TV แล้วก็ซื้อมันมารีวิวนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆสมาร์ททีวีนะครับทีวีทุกรุ่นเนี่ยมันแทบเป็นสมาร์ททีวีหมดแล้วนะครับ เว้นแต่รุ่นเก่าๆจริงๆ ซึ่งทีวีใหม่ๆเดี๋ยวนี้ราคาหลักพันหลักหมื่นเนี่ยก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Samsung ก็จะเป็น Tizen นะครับทาง LG ก็จะเป็น WebOS แล้วก็พวกทีวีแบรนด์จากจีน หรือว่าทีวีของทาง Sony ก็จะเป็น Google TV หมดแล้ว หรือเป็น Android TV หมดแล้วนะครับทำไมถึงยังจะต้องซื้อ Chromecast with Google TV มาอีกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองมองว่าประสบการณ์ใช้งานเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ แม้ว่าจะเป็น Android TV เหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานนะครับ ผมมองว่าตัว Chromecast with Google TV เนี่ย ถ้าเทียบกับการเอาไปใช้งานกับ Android TV ที่ราคาหมื่นต้นๆเนี่ย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช้งานลื่นไหลกว่า แล้วก็กดไปกดมาการ cast ต่างๆ การเข้าแอป การออกแอปเนี่ยมันให้ความลื่นไหลให้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีกว่านะครับ ไม่ว่าผมจะเอาไปเทียบกับตัวกล่อง 2ID TV นะครับที่ตอนนี้หลายคนก็ใช้งานกันกล่อง 2ID TV ส่วนตัวผมเองมองว่ามันค่อนข้างที่จะมีความหน่วงไอ้ตัวนี้จะลื่นกว่า หรือแม้แต่ว่าเราจะไปเทียบกับตัวกล่องของ Xiaomi นะครับอย่าง Mi Box 4K นะครับตัว Chromecast with Google TV เนี่ยผมมองว่าก็มีความเสถียรมากกว่าเล็กน้อย แล้วก็ที่สำคัญคือมันจบในตัวนะครับ ไม่ต้องไปลงทุนเรื่องสาย HDMI เพิ่ม แล้วถ้าเกิดเราไปเทียบกับตัว Mi Stick นะครับที่ราคาพันกว่าบาท ตัว Mi Stick นั้นภาพออกได้แค่ Full HD นะครับ ตัวนี้ออกภาพได้ 4K เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้ Chromecast with Google TV นะครับ มันจะทำให้เราได้ภาพที่เหมาะสมกับทีวีมากที่สุดครับ เพราะทีวีเดี๋ยวนี้ราคาเริ่มต้นก็ราคาหมื่นต้นๆเนี่ยก็เป็น 4K แล้วนะครับ ส่วนคำถามต่อมานะครับที่ทีวีมีระบบปฏิบัติการอยู่แล้ว อย่างเช่นตัว WebOS ของทาง LG หรือว่าตัว Tizen OS ของทาง Samsung นะครับ ผมมองว่า Smart TV ทั้ง 2 ยี่ห้อนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะ มันยังมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะในการใช้งานนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันแน่นอนนะครับ Tizen OS WebOS แอปของมันเนี่ยไม่มากเท่ากับตัว Google TV อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว store ของทีวีใน Samsung แล้วก็ LG เนี่ยผมมองว่ามันมีแอปค่อนข้างปริมาณจำกัดนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับภูมิภาคด้วย กรณีที่ชัดเจนที่สุดก็คือตัว Disney Plus Hotstar นะครับ ถ้าเกิดใครใช้สมาร์ททีวีของ Samsung หรือว่า LG อยู่จะรู้ดีเลยว่าการจะดาวน์โหลด Disney Plus Hotstar นะครับ จะต้องข้าม store ไปใช้ store ของประเทศอื่น แล้วมันก็จะมีความไม่ค่อยสะดวกที่สำคัญคือวิดีโอที่ออกจากตัว Tizen OS หรือว่าตัว WebOS นะครับ มันออกได้แค่ความละเอียดแค่ Full HD เท่านั้นนะครับ ต่างจากตัว Chromecast with Google TV ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเสียบกับทีวีแล้ว เวลาดู Disney Plus Hotstar นะครับ ถ้าเกิดหนังเรื่องนั้นมีภาพความละเอียด 4K มันก็จะออก 4K ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือในเรื่องของฟีเจอร์ภาพนะครับ ตัวนี้รองรับทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Dolby Atmos นะครับ HDR10 Plus นะครับ Dolby Vision ตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมว่ามันค่อนข้างได้เปรียบนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีทีวีที่แสดงภาพได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อใช้ตัว Chromecast with Google TV เนี่ยผมมองว่าการใช้งานเรื่องความบันเทิงเนี่ยก็จะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ในการตั้งค่าตัว Chromecast with Google TV ครั้งแรกนะครับเขาก็จะแนะนำให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทาง Google มานะครับ เป็น Google Home แล้วก็ Setting ผ่านตัวมือถือมันจะสะดวกกว่า เพราะว่ารีโมทเนี่ยเวลาเราจะล็อกอินอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ใช้เวลา Setting ไม่นานก็เข้ามาสู่หน้าหลักแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าแรกของ Google TV นะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงไปจาก Android TV แบบเดิมๆประมาณนึงนะครับ ก็ดูเรียบง่ายมากขึ้นนะครับ ด้านบนสุดก็จะเป็นแอปที่เราลงไว้ในตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ นี่ผมก็ลงว่าหลายแอปเลยนะ มี YouTube มี YouTube Music นะครับ มี Prime Video มีตัว Apple TV ด้วย มี Netflix แล้วก็มี Disney Plus Hotstar ที่ใช้ประจำอยู่นะครับ แอปพวกนี้มีให้ใช้งานแล้วก็จะสังเกตนะครับ เวลาที่ผมเลื่อน cursor ต่างๆ มันมีความลื่นไหลนะครับ เหมือนที่บอกไปว่ามันมีความลื่นมากกว่าพวกกล่อง Android ที่แจกฟรีใช้กันอยู่ แล้วก็พวก Android TV ตัวเริ่มต้นนะครับ ให้ความลื่นผมมองว่ายังไงก็ไม่สามารถสู้ตัว Chromecast with Google TV ได้นะครับ แถบด้านบนสุดนะครับ ก็จะมีแถบค้นหาเนี่ยเราสามารถค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ เมื่อกดค้นหาปุ๊บเราก็พูดกับตัว รีโมทได้เลยนะครับ กดปุ่ม Assistant ค้างไว้เราก็พูดนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันตรวจจับภาษาไทยได้ดีเลยนะ อีกแถบนึงก็จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปจากตรงนี้ได้นะครับ ค้นหาแอปได้เลย วิธีการค้นหาก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ตัวปุ่ม Google Assistant ในการพูดได้เลยนะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับอย่างที่บอกไปที่ตัวรีโมทเนี่ยเขาจะมีปุ่มอย่าง Google Assistant นะครับ เมื่อเรากดค้างไม่ว่าจะอยู่หน้าไหนก็ตามนะครับ เราสามารถสั่งการด้วยเสียงผ่านตัวรีโมทได้เลย อย่างเช่นผมอยู่ในหน้า Home ผมต้องการจะเปิดตัว Netflix แต่ว่าผมหาแอปไม่เจอ ผมก็กดค้างไว้แล้วก็พูดนะครับ เปิด Netflix นะครับก็เขาจะมีสัญญาณตอบกลับมาก็จะเข้ามาสู่แอป Netflix ได้เลย เราก็สามารถใช้รีโมทของ Chromecast with Google TV ในการเลื่อนได้เลยนะครับ จะดูหนังเรื่องอะไรก็เปิดได้ เช่นเดียวกับการค้นหาต่างๆในตัว YouTube นะ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับ เราก็สามารถกดค้นหาได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ เข้ามาในแอป YouTube แล้วเราก็กดตัว Assistant ค้างไว้ อยากจะดูอะไรนะครับ อยากจะค้นหาอะไร อย่างเช่นตอนที่ผมถ่ายรีวิวตัวนี้อยู่นะครับ มีภาพยนตร์กำลังจะเข้าเรื่อง Venom ผมจะลองดูว่าเขาจะหา Venom ให้ผมดูได้ไหมนะครับ Venom อย่างเมื่อกี้นี้นะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ผมใช้คำสั่งเสียงว่า Venom นะครับ เพราะผมอยากดูตัวอย่าง Venom เขาก็จะไปเลือกดูจากในส่วนของการค้นหาของ YouTube นะครับ ก็จะมีที่เป็น keyword คำว่า Venom ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นหนัง Venom เองภาคใหม่สุดนะครับ Let There Be Carnage นะครับ แล้วก็จะมี Venom ของ Eminem ด้วยนะครับ นี่ก็เลือกดูได้ ผมว่ามันก็สะดวกดีนะ เราไม่ต้องไปค้นหาทุกอย่าง เพราะว่าตัวรีโมทเองมันมีข้อจำกัดเยอะในการใช้งานนะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนใช้กันด้วยนะครับสำหรับตัวแอปไฮไลท์อย่าง Disney Plus Hotstar นะครับ ที่หลายคนบ่นว่า โอ้โห มันหาอุปกรณ์เล่นได้ยากเหลือเกินนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นใน Smart TV ที่เป็น OS อื่นๆ ก็ได้แค่ความละเอียด Full HD นะครับ ทีวีเรา 4K เนาะเราอยากจะดูความละเอียด 4K ก็ดูใน Disney Plus Hotstar ได้นะครับ นี่ผมก็จะกดเข้าไปดูนะครับ ในตัวซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยของทาง Disney Plus Hotstar นะครับ อย่างตัว Loki เรามาดูกันว่ามาที่ตัวโลกินะครับ จะเห็นว่าหนังเรื่องนี้stream เป็น 4K UHD แล้วก็ HDR นะครับ เราจะมาดูกันว่าเมื่อดูบนทีวีที่เป็น 4K แล้วเนี่ยมันได้ความละเอียด 4K ตามนั้นด้วยหรือเปล่านะครับ วิธีการตรวจสอบ ว่าตอนนี้นะครับว่าทีวีของเราเนี่ยเล่น Disney Plus Hotstar ได้ความละเอียดเท่าไหร่เนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ กด เข้าไปที่ตัวเฟืองตอนที่เราเล่นวิดีโออยู่นะครับ แล้วก็เลือกของดูรายละเอียดนะครับ ประสิทธิภาพของวิดีโอจะเห็นแล้ว นี่นะครับในช่องของการแสดงรายละเอียดนะครับ จะเห็นว่าในตัว Display ตัวนี้นะครับ Display Resolution มันเป็น 3840 คูณ 2160 อันนี้แสดงว่าความละเอียดเป็น 4K แล้วนะครับ แล้วก็ Display HDR ตัวนี้เป็น HDR10 HLG นะครับ เพราะฉะนั้นก็แสดงภาพแบบ HDR ด้วยความละเอียดเต็ม 4K เลย ในเรื่องของตัวเสียงนะครับ นี่นะครับก็จะมีบอกอยู่ว่า bitrate ของเสียงตอนนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยรวมผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะ ได้คุณภาพที่ผมว่าเป็นระดับต้นๆในการสตรีมมิ่งตัว Disney Plus Hotstar ขึ้นทีวีแล้วนะครับสำหรับตัว Chromecast with Google TV ตัวนี้นะครับ เช่นเดียวกับการรับชม Netflix นะครับ ถ้าเกิดคอนเทนต์ใน Netflix อันนั้นเป็น 4K เป็น HDR นะครับ ถ้าเราดูผ่านตัว Chromecast with Google TV แล้วก็ทีวีของเรารองรับ HDR รองรับ 4K เนี่ยนะครับ ก็จะได้ความละเอียดเต็มเลยนะครับ อย่างนี้เป็นในซีรีส์เรื่อง The Witcher นะครับ ก็จะเป็น 4K HDR ระบบเสียงออกมาเป็น 5.1 ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าระดับท็อปนะของการแสดงผลนะครับ เรามาต่อกันที่ตัว YouTube นะครับ YouTube เราดู YouTube บ้าง อย่างการรับชม YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าใน Channel นั้นนะครับ เป็นการถ่ายวิดีโอแบบ 4K มา Chromecast with Google TV ก็สามารถรับชมแบบ 4K ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าง Channel ของเรานี่ก็ถ่าย 4K มาหมดเลย ก็จะเห็นว่ามันมีขึ้น 4K ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับการรับชมบนจอใหญ่ๆเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ต้องเน้นในเรื่องของความละเอียดที่มันค่อนข้างชัด เพราะว่าตามทีวีนะครับ เดี๋ยวนี้ทีวีก็เป็นความละเอียด 4K หมดแล้วข้อดีของการใช้ Chromecast with Google TV นะครับสำหรับการดูทีวีปกติทั่วไปเลยนะครับ ช่อง 3579 เราสามารถดูผ่านแอปได้ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกที่แนะนำก็คือ True ID TV นะครับ ตัวนี้สามารถดูทีวีช่องปกติได้นะครับ ใครติดละคร ใครอยากดูข่าว สามารถดูผ่านแอป True ID TV ได้เลย หรือถ้าเกิดใครใช้งานตัว AIS นะครับ ก็แนะนำเป็นแอป AIS Play นะครับ เราสามารถดูเห็นไหมเนี่ยผมเปิดสามารถดูช่อง 5 ช่อง 3 ได้นะครับอันนี้ดูผ่านตัว True ID TV ส่วนเรื่องของความละเอียดนะครับ ความคมชัดเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละช่องนะครับ ว่าส่งสัญญาณมาเป็น HD หรือเปล่า แล้วก็อาจจะชัดสู้พวกการเสียบเสาอากาศโดยตรงไม่ได้นะเพราะว่าทีวีดิจิตอลก็ให้สัญญาณภาพที่ค่อนข้างคมชัดนะครับ ส่วนแอปอื่นๆนะครับ หายห่วงเลยนะครับ iQIYI นะครับ ใครติดพวกซีรีส์จีนต่างๆ ดูได้ WeTV ก็ได้นะครับ Viu ก็มีให้โดดกัน หรือว่าอยากฟังเพลงก็จะมีตัว JOOX มี Spotify นะครับ มี YouTube Music แล้วก็มี HBO นะครับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ มันก็จะนอกจากตัวแอปที่สำหรับไว้ดูต่างๆแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็ยังสามารถดาวน์โหลดพวกเกมมาได้ด้วยนะครับ จะมีเกมมาให้ดาวน์โหลดกัน แต่ว่าในการเล่นเนี่ยอาจจะลำบากสักหน่อยถ้าเกิดเล่นด้วยตัวรีโมทนะครับ แนะนำให้ เชื่อมต่อกับจอยนะครับ controller ที่เป็นบลูทูธอันนี้ก็จะสามารถเล่นเกมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ระวังในเรื่องของความจุในตัวเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าการโหลดเกมเนี่ยมันก็จะใช้พื้นที่ความจุในตัว Chromecast นะครับ ซึ่งพื้นที่ของ Chromecast มันไม่ได้เยอะมากนะครับ อาจจะดาวน์โหลดเกมหนักๆมากไม่ได้ แต่ว่าผมก็ลองแล้วแหละ มันก็สามารถเล่นเกมได้หลายๆเกมอยู่นะครับ นี่ก็เป็นทางเลือกแล้วกันเนาะ ส่วนแถบด้านบนสุดนะครับฝั่งขวามือจะเป็นเรื่องของคลัง คลังถามว่ามันเก็บอะไรนะครับ เป็นคอนเทนต์ต่างๆ ที่เวลาเราซื้อผ่านตัว Google Video นะครับ เช่นพวกภาพยนตร์ แต่ว่าจะเป็นการซื้อขาดหรือจะเป็นการเช่าก็ตาม แต่ว่าพอดีผมไม่เคยซื้อเลย มันก็เลยเป็นคลังว่างเปล่าไปนะครับ แล้วก็เราสามารถเพิ่มตัวบัญชี Google ได้นะครับ ในบริเวณฝั่งขวามือสุดของหน้า interface ของ Google TV นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆ มีเรื่องของการตั้งค่า ตรงนี้เราก็มาสามารถตั้งค่าได้ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ นี้ผมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นแบบไร้สายนะครับ ผ่านตัว Wi-Fi คลื่น 5 GHz ก็ผมว่ามันก็เร็วดีนะครับ เราสามารถมาจัดการแอปต่างๆ ได้ในนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงการอัปเดตระบบต่างๆ สามารถทำได้ในนี้เลยนะครับ ภาพรวมนะครับสำหรับ Chromecast with Google TV นะครับผมก็ยังมองว่ามันเป็นอุปกรณ์สตรีมมิ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็บ้านใครที่ไม่ได้ใช้สมาร์ททีวีซื้อตัวนี้ไปก็เปลี่ยนทีวีคุณเป็นสมาร์ททีวีหรือแม้แต่ว่าบ้านใครใช้สมาร์ททีวีอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าระบบปฏิบัติการของมันเนี่ยยังใช้งานได้ไม่ค่อยราบรื่นมากนักนะครับ ผมว่าการซื้อ Chromecast with Google TV เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ ราคามันเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ซื้อเครื่องหิ้วในพวกแพลตฟอร์มออนไลน์ว่าจะเป็น Shopee Lazada ก็ตามนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อในราคาที่ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ถ้าเกิน 3,000 บาทผมว่าแพงเกินไปนะ อย่างอันนี้ผมได้มา 2,600 บาทนิดๆ หรือบางช่วงเวลามีจัดโปรอาจจะเหลือ 2,000 ต้นๆ ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่นะครับ การควบคุมก็ผ่านตัวรีโมทนะครับ รีโมทตรงนี้มีข้อสังเกตเล็กน้อยก็คือในเรื่องของการควบคุมนะครับ มันอยู่บริเวณด้านบน มันอาจจะผิดแปลกไปจากทีวีปกติทั่วไปนะ ปกติทีวีเนี่ยไอ้ปุ่ม cursor ควบคุมตรงนี้มันจะอยู่ตรงกึ่งกลาง เวลาถือมันใช้นิ้วโป้งดันตรงนี้ง่ายกว่า อันนี้ก็จะ ต้องปรับตัวเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือในเรื่องของตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ผมว่าเขาเก็บรายละเอียดดีนะครับ มันเหมือนกับการควบคุมสมาร์ทโฟนเลย มันอยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ รีโมทของมันเองก็น้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะครับ อาจจะเปลี่ยนมาใช้รีโมทตัวนี้ตัวเดียวก็ควบคุมทีวีของเราได้นะครับ แล้วก็ยิ่งสำคัญเลยถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบดูซีรีส์ผ่านตัวแอปพลิเคชันต่างๆ มันจะเป็น Netflix และ Disney Plus Hotstar ที่หาดู 4K นะครับ ก็ต้อง Chromecast with Google TV ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนฟีเจอร์เดิมๆของมันอย่างการเป็น Chromecast นะครับ ในการ cast ภาพจากตัวโทรศัพท์ขึ้นไปทีวี หรือว่า cast ภาพจากเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นไปทีวีสำหรับกรณีที่เราใช้งานพวกโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook นะครับ มันก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปสิ่งที่เพิ่มมาคือ Google TV นะครับ built in มาในตัว Chromecast แล้วนะครับสำหรับตัวรีวิว Chromecast with Google TV นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ